ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็ อยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะเรายังอยู่กันในหน่วยที่สองนะคะในเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีที่สูงกว่าสองนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะทบทวนสูตรการหา พหุนามดีกรีสูงกว่าสองนะคะเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ จากเมื่อครั้งที่แล้วนะคะชั่วโมงที่ผ่านมาครูได้ให้สูตรไว้นะคะสองสูตรด้วยกันแล้วก็ได้ให้เราทดลองทำกันแล้วด้วยเนาะ สูตรแรกนะคะเป็นสูตรเป็นสูตรสวดคืออะไร เป็นสูตรผลบวกของกำลังสามนะคะในรูปแบบของการบวกนะคะ a กำลังสามบวก b กำลังสามนะคะเท่ากับ a บวกกับ b คูณกับ a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองสังเกตเครื่องหมายนะคะถ้าเป็นสูตรผลบวก จะเป็นบวกลบบวกเห็นไหมคะบวกลบบวกนะ อีกสูตรหนึ่งนะคะก็คือผลต่างของกำลังสาม a กำลังสามนะคะลบ b กำลังสามเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองนะคะหรือว่าเราจะใช้ว่าเป็น หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้ากำลังสองบวกหน้าคูณหลังบวกหลังกำลังสองก็ได้เช่นเดียวกันเมื่อเรากำหนดให้ a คือหน้า b คือหลังนะคะถ้าเป็นลบให้ดูสูตรนะลูก ถ้าเป็นลบจะเป็นลบลบบวกบวกเนาะ ถ้าเป็นบวกจะเป็นบวกบวกลบบวกนะคะ สลับแบบนี้เนาะ อ่ะไปทบทวนตัวอย่างกันหน่อยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งของวันนี้นะคะจงแยกตัวประกอบของ ห้าร้อยสิบสอง x ยกกำลังสามบวกกับ ยี่สิบเจ็ด y ยกกำลังสามนะคะขั้นแรกเรามาพิจารณากันก่อนว่าตอนนี้ตัวหน้ากับตัวหลังของเราอยู่ในรูปยกกำลังสามแล้วหรือยัง rx เนี่ยอยู่ในรูปยกกำลังสามแล้วถูกไหมคะแต่ว่าห้าร้อยสิบสองไม่ได้อยู่ในรูปของการยกกำลังสามเช่นเดียวกันกับยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดเนี่ยไม่ได้อยู่ในรูปยกกำลังสามเราต้องทำก่อนว่าอะไรยกกำลังสามแล้วได้ยี่สิบเจ็ดนะคะแล้วค่อยเอาไปรวมกับ y เนาะ อ่ะ จากโจทย์แล้วนำมาจัดรูปใหม่นะคะห้าร้อยสิบสองเกิดจากแปดยกกำลังสามนะคะก็จัดให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็คือเอาแปดกับ x มานะคะเป็น แปด x ทั้งหมดยกกำลังสามบวกกับ ยี่สิบเจ็ดตรงนี้นะคะก็เกิดจากสามนั่นเองนะคะสามยกกำลังสามเนาะรวมกับ y ก็จะเป็น สาม y ทั้งหมดยกกำลังสามเพราะฉะนั้นตอนนี้ ตัวที่เป็นก้อนหน้าหน้าของเราตอนนี้ก็คือ แปด x หลังของเราก็คือ สาม y ครูใช้สีช่วยนะคะสีดำ เอ่อสีแดงเป็นเป็นหน้าเนาะสีดำเป็นหลังนะคะ เรามาทบทวนสูตรกันนิดนึง เป็นสูตรผลบวกก็จะเป็น a ยกกำลังสามบวก b ยกกำลังสามเท่ากับ a บวก b คูณกับ a ยกกำลังสองลบ a คูณ b บวก b ยกกำลังสองนะคะ อีกทีหนึ่งหน้าของเราคือสีแดง ซึ่งก็คือ แปด เอ็กซ์ หลังของเราก็คือสีดำหรือ b ก็คือ สาม วาย ขั้นแรกแทนค่าไปก่อนค่ะ เราจะได้ว่าอะไรคะ แปด เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสามบวกกับ สาม วาย ทั้งหมดยกกำลังสามเท่ากับ แปด เอ็กซ์ เห็นตำแหน่ง a ไหมคะ ตำแหน่ง a สีแดงๆเนี่ยนะ ก็คือ แปด เอ็กซ์ บวกกับ b ก็คือ สาม วาย อันนี้คือวงเล็บแรก ต่อไปวงเล็บ a ยกกำลังสองก็คือ แปด เอ็กซ์ ทั้งหมดนะคะ นักเรียนยกกำลังสองแค่ที่ x ไม่ได้นะลูก มันคือทั้งหมดนะ ครูใส่วงเล็บครอบไว้นะคะ ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบกับ a คูณ b a คือ แปด เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ b คือ สาม วาย เอามาคูณกัน วงเล็บติดกันก็คือการคูณกันนะคะ บวกกับ สาม วาย ยกกำลังสองก็คือหลังยกกำลังสองก็คือ ทั้งหมดก้อนนี้ยกกำลังสองนะคะ อันนี้คือการแทนสูตรเนาะ อ่ะ จากนั้น เรามาดูว่าเรารวมอะไรได้บ้างนะคะ อย่างก้อนหน้า สาม เอ็กซ์ บวกกับ สาม วาย บวกได้ไหมคะ บวกไม่ได้ เพราะว่า x กับ y คนละตัวแปรกัน นักเรียนไม่สามารถเอาสัมประสิทธิ์ของเขามารวมกันได้ ติดไว้แบบนี้ได้เลย ตัวต่อไป แปด เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสอง แปด เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสองคือ แปด แปด หก สิบ สี่ นะคะ x ยกกำลังสองถอดวงเล็บออกเนาะ อันต่อไปค่ะ แปดคูณสามเป็น ยี่สิบสี่ คูณได้นะคะ นักเรียนแต่บวกกันไม่ได้นะ เอา แปดคูณสามได้นะคะ แปด สาม เป็น ยี่สิบสี่ x กับ y คูณกันไม่ได้ก็ติดไปเลยเป็น x y เนาะ สาม วาย ยกกำลังสองนะคะ ก็ สาม สาม เป็น เก้า วาย ยกกำลังสอง อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ แอครูทำขออภัยนะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่สอง กระตุกนิดหน่อยนะลูกขออภัยนะคะ <laughs> ตัวอย่างที่สองนะคะ จงแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า x กำลังสามบวกแปด ขั้นแรกมาดูก่อนค่ะ ตอนนี้ก้อนหน้าของเราคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถูกไหมคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ยังไม่อยู่ในรูปยกกำลังสาม เราก็จะทำให้อยู่ในรูปยกกำลังสาม ก็จะได้ว่าอะไรยกกำลังสาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคะ ห้า นั่นเอง ถูกไหม ก็จะเป็น ห้า เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ ส่วน แปด ก็ยังไม่อยู่ในรูปยกกำลังสาม ทำยังไงคะ ให้อยู่ในรูปกำลังสาม อะไรคูณกัน สามตัวแล้วได้แปด สอง ถูกไหมคะ สอง นั่นเอง สองคูณสองคูณสอง เนาะ จัดรูปใหม่ก็จะได้เป็น ห้า เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสามบวกกับสอง ยกกำลังสาม ตอนนี้คุณครูให้หน้าให้หน้าเป็น a ให้หลังเป็น b นะคะ ก็จะได้เป็น a บวก b คูณกับ a กำลังสองลบ a คูณ b บวก b กำลังสองนะคะ แทนสูตรเข้าไปค่ะ ก็จะได้ว่า ห้า x ทั้งหมดยกกำลังสามบวกสองทั้งหมดยกกำลังสามทั้งหมดทำไม หน้าครูใช้สีแดงช่วยนะลูก เห็นตำแหน่ง a ไหม a นะก็คือ ห้า x เห็นไหมคะ b ก็คือสอง เห็นไหมคะ โอเคเนาะ a กำลังสองก็คือ ห้า x ทั้งหมดกำลังสองนะคะ a ก็คือ ห้า x b ก็คือสอง ทันไหมติดกันคือการคูณกันนะ โอเคนะคะ b ยกกำลังสองก็คือสองคูเอ่อยกกำลังสองอ่ะไปต่อ วงเล็บหน้าจะได้ ห้า x บวกสอง ก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะอ่าต่อไป ห้า x ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือเอาห้ายกกำลังสองเป็น ห้า ห้า ยี่สิบห้า ถูกไหมคะอ่า ห้า x คูณกับสองก็เป็น สิบ x ติดลบนะลูก สองยกกำลังสองก็เป็นสี่นะจ๊ะ วันนี้ค่ะนอกจากจะมีสองตัวอย่างนี้มาทบทวนแล้วนะคะ คุณครูก็จะขึ้น รูปแบบที่มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ใช้คำนี้เนาะเราจะใช้คำว่าซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปครูขอทบทวนสูตรกำลังสองก่อนอ้าวกำลังสองมากำลังสองเนี่ยเป็นเรื่องที่นักเรียนเรียนแล้วตอนมสองอันนี้เราเอามาทบทวนนะคะ สูตรแรกเป็นผลบวกกำลังสองสมบูรณ์ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองนักเรียนดูรูปดีๆนะ รูปนี้เป็นรูปที่เราคุ้นเคย เพราะเราเรียนมาแล้วนะคะลูก a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกสอง เอ บี บวก b กำลังสองหรือที่นักเรียนท่องกันอยู่บ่อยๆ ก็คืออะไรคะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองอันนี้แหละค่ะที่เราจะต้องเอามาใช้ต่อจากเรื่องที่เราเรียนไปแล้ว เอามาประยุกต์ใช้ในบทนี้นะคะ อีกสูตรหนึ่งมีผลบวกก็ต้องมีผลต่าง อันนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ในรูปผลต่างนะคะ ก็จะเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเนี่ยจะเห็นว่ามันต่างกันตรงที่อะไรคะลูกข้างหน้าตรงนี้แค่หน่อยเดียวเองเห็นปะหน้าเหมือนกันเห็นไหมหน้ากำลังสองเหมือนกัน ถ้าเป็นสูตรบวกตรงนี้จะใช้บวก ถ้าเป็นสูตรลบตรงนี้จะใช้ลบสองหน้าหลังคือเอาสองมาคูณกับตัวหน้าและคูณกับตัวหลังติดกันนะคะ เอามาคูณกันเนาะแล้วก็บวกกับหลังกำลังสองอันนี้คือสูตรเดียวกันเลยนะคะ ยกเว้นข้างหน้าเปลี่ยนกับบวกกับลบเท่านั้นเองนะคะ อีกหนึ่งสูตรที่เราจะต้องนำมาใช้ในเรื่องนี้ก็คือผลต่างกำลังสองค่ะสูตรก็คือ a กำลังสองลบ b กำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะ จะได้หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง อันนี้เป็นสูตรเก่าที่เราเรียนมาแล้วตอนมสองแต่ครูมั่นใจว่าต้องทบทวนให้หนูแน่ๆ ครูก็เลยเอาตัวอย่างมาให้เราทดลองทำกันด้วยนะคะ เราลองมาเขียนกันหน่อยอ่ะอย่างตัวอย่างข้อที่หนึ่งตัวอย่างข้อที่หนึ่งคือ a บวกสองขอโทษค่ะ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองตอนนี้หน้าของเราคืออะไรคะ หน้าของเราคือ หน้าของเราคือ x ถูกปะ หน้าของเราคือ x หลังของเราคือสองถูกปะจ๊ะ หน้าหลังของเราคือสองก็คือสูตรก็คืออะไรคะหน้ากำลังสอง ใช่ปะ บวก สองคือสูตรนะ หน้า คือ x หลังคือสองหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังนะคะแล้วก็บวก หลังกำลังสอง ทันไหมจ๊ะ เท่ากับ x กำลังสองทำอะไรไม่ได้ติดไว้ใช่ปะคะบวกสองหน้าหลังสองหน้าหลังก็คือสองคูณ x คูณสองก็เป็น สี่ x แล้วก็บวกหลังกำลังสอง สอง สองเป็นสี่เอ๊ะปากกาคุณครูแปลกๆ หัวมันใหญ่ไปนั่นเองนะคะอ่ะครูขออนุญาตเอาตัวอย่างทุกอันออกมาให้นักเรียนหมดเลยดีกว่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูเอาเอาตัวอย่างทุกอันตั้งไว้เลยดีกว่านะคะจะได้สะดวกกับการเขียนในครั้งเดียวกันเลยเนาะ วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่อง เรื่องต่อไปย้ำว่าเรื่องเนี้ยคือเรื่องเดิมที่นักเรียนเรียนแล้วตอนม สองนะคะเอามาเป็นแค่ส่วนประกอบ ในการหา แยกตัวประกอบแบบกำลังสามนะคะเดี๋ยวเราทบทวนกันหน่อยนะคะ คุณครูเขียนหน้าจอดีกว่า อย่างตัวแรกนะคะ x ยกกำลัง x บวกสองทั้งหมดกำลังสองตอนเนี้ยหน้าของเรา หน้าของเราก็คือ x ถูกไหมคะ x กำลังสองหน้ากำลังสองถูกไหมบวก สอง หน้า หลัง การที่ครูใส่วงเล็บติดกันมันคือการคูณกันนะคะลูก แล้วก็บวกกับหลังกำลังสอง ก็จะได้เป็นอะไรคะหน้ากำลังสองก็คือ x กำลังสองบวก สอง x สอง ก็เอามาคูณกันเป็น สี่ x แล้วก็บวกกับหลังกำลังสองก็คือสี่ ตัวต่อไป x ลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองอันนี้เป็นสูตรลบนะคะก็จะเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้า หลัง หลังของเราคือห้าถูกไหมคะหน้าของเราคือ x ถูกไหมคะอ่ะแล้วก็บวกกับหลังกำลังสองจะได้เป็น หน้ากำลังสองลบ สิบ x บวกยี่สิบห้าทันไหม ก็คือ สอง x ห้า สอง ห้าเป็นสิบถูกไหมคะแล้วก็ x ห้ายกกำลังสอง ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้ ตัวต่อไป x ลบเจ็ด ขอโทษ x บวกเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสองตอนนี้หน้าของเราก็คือ หน้าของเราก็คือเออทำไมไม่ขยายล่ะหน้าของเราก็คือ x ถูกไหมคะหลังของเราก็คือเจ็ดเนาะก็จะได้เป็นหน้ากำลังสอง บวกสอง หน้าหลังอะไรคะเจ็ดเนาะแล้วก็บวกหลังกำลังสอง x กำลังสองทำอะไรกับใครไม่ได้ สอง x เจ็ดกลายเป็นบวกสิบสี่ x เจ็ดกำลังสอง เจ็ด เจ็ดเป็นสิบ อะไรคะเจ็ด เจ็ด สี่ สิบเก้า ข้อต่อไป x ลบหก ทั้งหมด ยกกำลังสองนะคะ ใช้สูตรลบถูกไหมคะหน้ากำลังสองลบสอง หน้า หลังแล้วก็บวกหลังกำลังสอง ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบ สอง x หก กลายเป็นเท่าไหร่คะ สิบสอง x แล้วก็บวกกับหก หก สามสิบหกนะคะข้อต่อไปอันนี้เป็นสูตรอะไรคะสูตรที่สามใช่ไหมที่ครูยกตัวอย่างไปก็คือ ผลต่างกำลังสองตอนนี้หน้าของเราคือ x กำลังสอง หลังของเราคือแปดกำลังสองทีนี้เวลาที่เราแยกเป็นสองวงเล็บค่ะง่ายๆเลยก็คือเอาหน้าลบหลังคูณกับหน้าเอ้าครู หน้าบวกหลังจบแล้วแค่นี้เองค่ะ ง่ายไหมอีกอันนึงอ่ะ x กำลังสองลบเก้ากำลังสองค่ะก็จะเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ย้ำว่าเรื่องนี้นะคะนักเรียนไม่ใช่เรื่องปัจจุบันนะลูกอันนี้เป็นเรื่องมสองที่เรา เรียนไปแล้วแล้วก็จะนำมาใช้ประกอบในบทเรียนนี้นะคะ ไปต่อใช้ยังไง ใช้ยังไงคะคุณครูมาดูตัวอย่างนี้กันค่ะตัวอย่างที่สามนะคะตัวอย่างที่สามเนาะ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบวกกับ x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสามค่ะ x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสามอ่ะทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าตอนเนี้ยก้อนหน้าของเราคืออะไร ก้อนหน้าของเราก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าซึ่งยังไม่อยู่ในรูปยกกำลังสาม ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้อยู่ในรูปยกกำลังสามก่อนก็คือเกิดจากอะไรคะเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เก้าคูณเก้าคูณเก้าถูกไหมคะส่วน x บวกเอ่อ x ลบสองทั้งหมดกำลังสามนะอยู่ในรูปกำลังสามแล้วแต่อยู่ในรูปของอ่า โจทย์ที่ค่อนข้างยุ่งเหยิงซับซ้อนนิดหน่อยนิดหน่อยนะครูใช้คำว่านิดหน่อยนะลูก ตอนนี้เรามาใช้สูตรเดิมกันค่ะ หน้าของเราก็คือ เก้า ถูกไหมครูใช้สีแดงช่วยนะ แต่หลังของเราไม่ใช่ตัวเลขหรือตัวแปร แต่เป็นก้อนทั้งก้อน ก็คือ x ลบสองเนี่ยทั้งก้อน เอาละความบันเทิงเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ตั้งสติรับชมรับฟังก่อนนะคะลูก ตั้งสติรับชมรับฟังก่อนนะ ครูแทนสูตรนะคะ หน้าของเราตอนนี้ก็คือ เก้า หลังของเราตอนนี้ก็คือ x ลบสอง คุณครูจะค่อยๆไปนะคะ อ่ะ ก็จะได้ว่า a ตัวนี้ดูนะ ดูตามเมาส์นะคะ a ตัวนี้คือหน้านะ ก็คือเลขเก้า ทันไหมคะ ไปทีละตัวนะ ไปอย่างช้าเลยนะ บวกตัวนี้ดูตามเมาส์นะคะลูก ก็คือบวกตัวนี้ ไปแล้วนะ b ตัวนี้ก็คือตัวหลัง b ตัวนี้นะคะ ก็คือ x ลบสอง คุณครูใส่วงเล็บไว้นะ นักเรียนต้อง slow motion ในการฟังเลยนะ เอาวงเล็บหน้าก่อนนะ ก็คือหน้าบวกหลังนะคะ ก็คือ เก้า บวกกับวงเล็บ x ลบสอง คุณครูใช้วงเล็บใหญ่ช่วยนะคะ เพื่อจะได้เอ่อเห็นวงเล็บที่มันซ้อนกันชัดเจนขึ้นเนาะ วงเล็บแรกไปแล้วนะ ต่อไปไปดูวงเล็บที่สองนะคะ วงเล็บที่สองเกิดจาก a กำลังสองก็คือหน้ากำลังสอง สีแดง ลูกดูสีแดงนะ a กำลังสองก็คือ เก้า เห็นไหมคะ เก้า ยกกำลังสอง โอเค ตัวนี้นะ ดูตามเมาส์นะคะ ต่อไปเครื่องหมายลบ ก็คือลบตรงนี้ อ่า ไปแล้วนะ ต่อไป a คูณกับ b a ของเราคือ เก้า ถูกไหมคะ สีแดงช่วยอยู่นะ คูณกับ b b ก็คือวงเล็บทั้งวงเล็บเลยก็คือ x ลบสอง อันนี้คือ b ติดกันคือการคูณกัน เห็นไหมคะ โอเคแล้วนะ ไปต่อนะ บวก เครื่องหมายบวกตรงนี้ดูตามเมาส์นะคะ ก็คือบวกตรงนี้ แล้วก็ b ยกกำลังสองก็คือหลัง หลังก็คือก้อนนี้ทั้งก้อน นี่ก้อนนี้ทั้งก้อนเลย ยกกำลังสอง โอเค สำหรับบรรทัดนี้ความบันเทิงเกิดขึ้นนิดหน่อย <laughs> คุณครูใช้คำว่านิดหน่อยนะลูก ต่อไป บรรทัดต่อไป เรามาดูว่าทำอะไรได้บ้างเรียนดูวงเล็บแรกนะลูก เก้า บวก x ลบสอง เราถอดวงเล็บออกเนาะ เก้า บวก x แล้วก็ลบสอง อันนี้วงเล็บหน้าจบที่เท่านี้นะ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ต่อไปวงเล็บหลังค่ะ ไล่ดูทีละตัวนะ เก้า ยกกำลังสอง ตัวนี้นักเรียนดูเมาส์ตามครูนะคะ เก้า ยกกำลังสอง เก้า เก้า เป็น แปดสิบเอ็ด ตัวแรกทันเนาะ ตัวแรกทันเนาะ โอเค ตัวต่อไป ลบเก้า นักเรียนดูเครื่องหมายนะ เก้า ตัวนี้มีลบอยู่ข้างหน้านะ ลบเก้า คูณ x ลบสอง คุณครูกระจายลบเก้า เข้าไปคูณในวงเล็บ ดูตามเมาส์นะคะลูก ลบเก้าคูณ x ได้ลบเก้า x ฟังด้วยนะ อันต่อไปลบเก้าคูณกับลบสองลบคูณลบได้บวกทันไหม เก้า สองเป็นสิบแปด ถ้าไม่เก็ตถ้าไม่เข้าใจถ้าฟังไม่ทันนักเรียนกอวิดีโอกลับไปแล้วก็ฟังใหม่ นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดเนาะ ละเอียดนะคะต่อไปไอ้วงเล็บหลังนี่คืออะไรคะคุณครูยุ่งเหยิงมากเลยเราจะใช้กำลังสองสมบูรณ์เข้ามาช่วยค่ะ เพราะว่าวงเล็บนี้ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองเป็นรูปของกำลังสองสมบูรณ์จะได้ว่า หน้ากำลังสองนักเรียนดูตามเมาส์นะลูก ครูพยายามไปช้าๆนะ <laughs> หน้ากำลังสองเห็นไหมคะ ลบ สองอันนี้คือสูตรนะหน้าหลังเห็นไหมคะหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองคุณครูใส่วงเล็บซ้อนไว้ตอนนี้มีหลายคนร้องหู ในใจหรือหูดังๆก็ไม่รู้นะ นะคะวงเล็บนี้ยุ่งเหยิงหน่อยนะวงเล็บนี้นะคะเป็นเรื่องของ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ โอเค ไปต่อ เก้าบวก x ลบสองอะไรรวมกันได้รวมค่ะ x รวมกับใครไม่ได้เอามาตั้งไว้เก้าลบสองเป็นเจ็ด ทันเนาะ โอเคนะคะต่อไปค่ะมาดูตรงนี้บ้างวงเล็บหลังแปดสิบเอ็ดลบเก้า x บวกสิบแปดอ่ะอย่าเพิ่งยุ่งกับวงเล็บวงเล็บติดเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะ แปดสิบเอ็ดลบเก้า x ได้ไหมไม่ได้เพราะมีตัวแปรถูกไหมคะแต่แปดสิบเอ็ดสามารถไปบวกกับสิบแปดได้ แปดสิบเอ็ดบวกสิบแปดเป็นเก้าสิบเก้า เก้า x ติดไว้ ต่อไปไปยุ่งกับวงเล็บบ้างค่ะ x กำลังสองลบสอง x สองบวกสองกำลังสอง สอง x สองเป็นสี่ x ทันไหมคะ สองกำลังสองเป็นสี่ อ่ะถอดวงเล็บอีกสักหนึ่งที x บวกเจ็ดเอาไว้กับที่ไม่ทำอะไรหลังจากนี้เรามาเรียงพจน์กันค่ะ x กำลังสองครูยกมาไว้ข้างหน้านั่นเห็นไหม ต่อไปลบเก้า x กับลบสี่ x ลบเก้าลบสี่เป็นลบสิบสาม x ทันนะเก้าสิบเก้าบวกสี่ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสามเป็นหนึ่งร้อยสาม นะคะข้อนี้ก็จะแยกตัวประกอบได้แบบนี้นะคะ ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างของความยุ่งเหยิงมาแล้ว ตัวอย่างที่สี่นะคะเอ่อเกริ่นนำไว้ว่าเป็นตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะคะลูกจะได้ไม่เครียด เนื้อหามันค่อนข้างยากขึ้นนะคะลูกลูกต้องนึกถึงว่าตอนนี้ลูกอยู่ม สาม แล้วแล้วก็เนื้อหามันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นนะ แปด x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสามอันนี้คือก้อนที่อยู่ข้างหน้า และยกกำลังสามเรียบร้อยแล้วส่วนก้อนหลังก็คือเลขแปดซึ่งตอนนี้ไม่อยู่ในรูปยกกำลังสอง อะไรยกกำลังสาม เออครูพูดถึงกำลังสองทำไมครูขอโทษ อะไรยกกำลังสามแล้วได้แปดก็คือสองถูกไหมคะอ่ะเรามาจัดรูปตอนนี้ครูครูคุณครูให้หน้าก้อนหน้าของเราก็คือสีแดงนะคะ แปด เอ็กซ์ ลบสองก้อนหลังของเราก็คือสีดำ โอเคเนาะอ่ะไปดูกันเลย เอ่อคุณครูเขียนช่วยดีกว่าลูกจะได้ จะได้ดูตาม อ่ะ มันอาจจะเขียนไม่ค่อยสะดวกนะคะนักเรียนครูขออภัยเนาะมันเป็นโทรศัพท์ไม่ใช่กระดาษเนาะอ่ะไปตัวแรกกัน จากสูตรของเราก็คือว่า จากสูตรของเราก็คือว่าหน้าใช่ไหมคะ แปด เอ็กซ์ ลบสองทั้งหมดยกกำลังสาม บวกกับสองยกกำลังสามเท่ากับนักเรียนดูหน้านะลูกหน้านะหน้าคือก้อนสีแดงเนี่ยนะ ใช้วงเล็บแข็งช่วยนะ แปด เอ็กซ์ ลบสอง อันนี้คือหน้าแทนสีแดงนี้นะคะ บวก กับหลังหลังของเราตอนนี้ก็คือเลขอะไร เลขสอง อ่ะวงเล็บแรกปิดแล้ว โอเคไหม a บวก b ก็คือหน้าบวกหลังนะ ต่อไปเอ๊ะทำไมคุณครูใช้ปากกาสีประหลาดจังเลย ต่อไปหน้ายกกำลังสองหน้าของเราคือก้อนนี้ทั้งก้อนถูกไหมคะลูกดูตามเมาส์นะ ดูตามเมาส์นะจ๊ะอ่ะก็จะเป็น แปด เอ็กซ์ ลบสองทั้งหมดนี้ยกกำลังสองก็คือ a ตัวนี้ ทันปะ ลบ <coughs> หน้าคูณหลัง หน้าคืออะไรจ๊ะ หน้าก็คือตัวเดิมนั่นแหละ แปด เอ็กซ์ ลบสอง คูณกับหลัง หลังของเราในข้อนี้ก็คืออะไรคะเลขสองเฉยๆ ทันไหมแล้วก็บวกบวกตัวนี้นะดูตามเมาส์นะคะหลังกำลังสอง ชืบโอเคอันนี้สำหรับบรรทัดนี้ บรรทัดถัดไปเรามาถอดวงเล็บกระจายกระจายกันออกนะ อันนี้เราดูซิว่าทำอะไรได้บ้าง แปด เอ็กซ์ ลบสองบวกสองลบสองบวกสองหมดไหม หมดเพราะฉะนั้นวงเล็บหน้าจะเหลือแค่ แปด เอ็กซ์ ทันปะจ๊ะอันนี้วงเล็บหน้านะเหลือแค่ แปด เอ็กซ์ ถูกไหมเพราะว่าบวกสองลบสองมันหมดมันเป็นศูนย์ต่อไปวงเล็บหลังอะความบันเทิงมาแล้ว แปด เอ็กซ์ ลบสองเนี่ยทั้งหมดยกกำลังสองอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์เราต้องทำในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะคะ เรามาตั้งสติดูกันเถอะกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้ายกกำลังสอง หน้า อย่าลืมใส่วงเล็บครอบนะยกกำลังสอง ลบ สอง หน้า หลัง บวก หลังกำลังสอง ยุ่งไหมจะยุ่งยุ่งหน่อยนะคะนักเรียนคุณครูใช้วงเล็บครอบไว้ก่อนดีกว่า อืม ก้อนที่อยู่ในวงเล็บสีม่วงคือก้อนนี้นะคะ มันจะยาวๆหน่อยนะ อ่ะ ต่อไปขั้นด้วยลบ อันนี้เป็น แปด เอ็กซ์ ลบสองคูณกับสองใช่ไหมคะ วิธีการก็คือเวลาคูณนักเรียนจะต้องกระจายเข้าไปทุกตัว เอ่อ แปด สอง สิบหก x สอง ลบสองเป็น เป็นอะไรคะ อย่าลืมว่ามันมีลบอยู่ข้างหน้า ถูกปะ บวก สี่ ข้างหลังค่ะ สองยกกำลังสองก็เป็น สี่ ปิดวงเล็บ ชื้อ ไปต่อเนาะ ข้อนี้ทำไมยาวไกลจังเลย วงเล็บหน้าค่ะ แปด เอ็กซ์ ยังคงไว้กับที่ ถูกไหม มาดูวงเล็บนี้ แปด เอ็กซ์ กำลังสองค่ะ แปด แปด เท่าไหร่คะ หกสิบสี่ x กำลังสอง สอง แปด สอง แปด สอง สิบหก สิบหก สอง สามสิบสอง เป็นลบ สามสิบสอง x สอง สอง เป็น สี่ อันนี้เป็นลบ สิบหก x บวก สี่ บวก สี่ เป็นบวก แปด อีกนิดนึงค่ะ จะเสร็จแล้วค่ะลูก เริ่มท้อใจใช่ไหม <laughs> อ่ะ แปด เอ็กซ์ ทำอะไรกับใครไม่ได้ติดไว้ก่อนเนาะ วงเล็บนี้ค่ะ เรียงลำดับนิดนึงเนาะ ก็จะเป็น หกสิบสี่ x กำลังสอง มีกำลังสองอีกไหม ไม่มี มี x นะคะ ลบ สามสิบสอง x กับลบ สิบหก x เป็นลบ เท่าไหร่ สี่สิบแปด x อ่า บวก สี่ บวก แปด เป็นบวก สิบสอง เสร็จแล้วในข้อนี้จะยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงยุงยิงยุงยิงหน่อยนึงนะคะ จะยุ่งยุ่งหน่อยนะลูกนะ ตัดภาพมาที่สไลด์นิดนึง เดี๋ยวเผื่อใครอ่านลายมือคุณครูไม่ออกนะคะ โอเคเนาะ ด้วย ด้วยความยาวของคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ คุณครูเพื่อให้มันละเอียดแล้วก็พยายามอธิบายช้าๆ ทีนี้การที่มันเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้อะค่ะ ข้อดีก็คือว่านักเรียนสามารถกดหยุดไว้เพื่อดูความเข้าใจเช็คความเข้าใจของตัวเอง และเพื่อย้อนกลับไปดูว่าไอตัวเลขก่อนหน้าเนี้ย ไอบรรทัดก่อนหน้าเนี้ยมันเป็นมายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นวิดีโอสามารถย้อนกลับไปดูได้ ถ้าไม่เข้าใจ นักเรียนก็ย้อนกลับไปดู หรือท่านเลยไม่เข้าใจจริงๆ นักเรียนสามารถทัก inbox เข้ามาหาคุณครูได้ ถูกไหมคะ เราสามารถพูดคุยกันได้ผ่านในแชทกลุ่มหรือแชทห้อง หรือในแชทส่วนตัวก็ได้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ วันนี้ฝากการบ้านไว้สองข้อ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ แล้วก็ยังเครียดๆอยู่ใช่ไหม ส่งได้จนถึงวันศุกร์เลยนะคะ ให้เวลาส่งได้จนถึงวันศุกร์เลย แล้วก็ รบกวนนักเรียนนิดนึงในการติดตามงานเก่านะคะ เคลียร์งานเก่าให้คุณครูด้วย จะได้มีคะแนนนะคะ เดี๋ยวเราไม่มีคะแนนก่อนสอบปลายภาคเนาะ อ่าสำหรับในชั่วโมงนี้ฝากการบ้านไว้สองข้อนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนย้อนกลับไปทบทวนที่คลิปวิดีโอ หรือถ้าไม่เข้าใจจริงๆ ก็ทักแชทหาคุณครูได้เลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ